อันสีแดง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแม่จันไทย Channel วันนี้อยู่กัน1-1กับ
โอ้ฉันขึ้นเลขหนึ่ง
พ่อ EP 6นะครับได้ของเล่นใหม่ก็คือถุงนิ้วนะครับ เล่นเกมแล้วมาดูกันเลยนะครับว่าผมจะโหดแค่ไหน
เสียงก็ยัง
หรือจะกากก็ ผมเล่นไปตาหนึ่งนะผมลืมอัด
ผมก็มัวแต่พูดครับผมก็ลืมซื้อปืนเลยครับทุกคน มาทำไมครับ อะไรวะ
วาซิ
ทำไมยิงแล้วมันไม่ตายอ่ะ
ซึกาว อาชิกุโต ได้เงินมา1,300ผมจะวิ่งเข้าแล้วก็ได้โก นี่ครับสเปซด้วยสเปซ skin ใหม่มาครับบวกอัตราการยิงฮะ
โอ้โหไม่มีอะไรให้ซื้อเลย
ทุกคนครับโคตรไม่มีครับกอซ่าบ้าพลังครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคน
โอ้ยคนดูผมเล่นไม่ได้กอซ่า ต้องปลด unlock ไปนะครับ unlock นี่เป็น skill ลูกรัก
วิ่งไปไหนครับวิ่งไปไหนครับจะหนีไปไหนครับวิ่งไปไหนครับ มันจะมาเด็ดหัวผมผมก็ต้อง เอ้า อะไรวะยิงตั้งเยอะมันไม่ตายอ่ะ
เรื่องของพ่อคืนมาด้วย แล้วพ่อผมก็จะร้องว่าผมเอาปืนเขามาอีกอะ กอซ่านี่เป็นปืนที่โคตรจะแรงก็ว่าได้ นี่ครับ skin กอซ่าใหม่ของผม แล้วลืมซื้อไอ้วอล คนที่คอมเมนต์ว่าผมกากเนี่ย แล้วอยาก1-1กับผมเนี่ย เอา UID คุณมานะครับเอา UID คุณมา ถึงผมจะแพ้
คือผม ตรงนั้นก็ผมว่าวิ่งแล้วยิงเลือดลดลงนะผมก็เลยต้องเล่นแบบนี้ เนี่ย
ฮะทำไมไม่ตายคนดูเห็นปะ คนดูเห็นเมื่อกี้ไหม คนดูสโลภาพนะ คนดูเห็นช็อตเมื่อกี้ปะแดงเถือกแต่ไม่ตาย
ใครไม่ตาย
พ่ออะ คนดูแดงเถือกแต่ไม่ตายคนดูผมถามจริง แดงเถือกแต่ไม่ตายครับช็อตเมื่อกี้ นี่ครับได้ skin ใหม่มาอีกคันนึง skin อีก skin นึงแล้วก็ว่าได้นะครับ AK47 เล่นก่อนอย่าเล่นระเบิดควันครับ ได้ครับ คิดว่าผมไม่รู้ไง
โอ้อะไรวะ
คนดูพวกผมเล่น AK47 อ่ะคนดู <laughs> 32
อย่าคิดมาเอาอีกแล้วมันมาขโมยปืนอีกแล้ว
คนดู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 
โอ้โหดูดิ มันมาลักปืนไปอีกแล้วอ่ะ ได้ดูผมดิ ผมไม่มีปืนเลยนะดูมีปืนสั้นอยู่แค่เนี้ย โอ้โหมันมาลักปืนไปอีกแล้วอ่ะทุกคน
ตืดตืด
ไอ้ตูดเมือก โอ้โหมันแบกปืนกูไปเต็มกระเป๋าเลย ไอเด็กเวร ลักปืนกูไป กูแค้นมาก
คนดูว่าแบบ สเปนนี่ก็ดีเหมือนกันนะนี่
มันลักปืนกูไปเต็มกระเป๋าเลยทุกคน แค้นว่ะ
ดูนิ้วมาใหม่นี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยมาแก้แค้นในทีครับผม
ช็อตนี้ช็อตนี้ ช็อตชี้สตาแดงเถือ
อะไรวะ
แดงเถือคนดู
โอ้โหยิงแดงเถือกแดงเถือกไม่ตายอ่ะ
แต่ ตาคนดูคนดู เป็นพยานกันดูนะครับว่าใครเก่งกว่ากัน นี่ครับ อันนี้ผมก็ทึงได้มาใหม่แต่ไม่ได้ถาวร
เก่งให้ตลอดเธอไอ้หำ
ผมมันราชาเหลี่ยมอยู่แล้วคนดู
อย่ามาเล่นลูกเหาะแล้วกัน
ผมไม่มีรองเท้าครับ ไม่มีรองเท้าครับ
เฮ้ย ยิงโดนมันไม่ตายวะ
ไม่โดนครับผมวิ่งออกขวา
โดนแดงเถือก3 นัด4 นัดอะ
ไม่โดนครับมันล็อกเป้าแดงอย่างเดียวครับ คนดูเดี๋ยวก็จะเจอเหลี่ยมมหาสมุทรของผมอยู่ดีนะ มันเรียกว่าเหลี่ยมก็ว่าได้นะเพราะว่ามันคือโคตรเหลี่ยม มาคือขั้นแรก วิธีการเล่นเหลี่ยมง่ายๆนะครับถ้าอยู่ในแรงนะครับหาระเบิดควัน
อย่าโม้เลยครับอยู่ในแรงผมเห็นคุณตายของชาวบ้านเขาครับ
ผมเป็นใครบางคน
มันจะเสียงหน่อยวะ อะไรวะ ยิงเน้นๆ
แง่ คนดูมันจะสั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโคตรสั้นเลย ผมจะเปลี่ยนปืนมากเลยนะครับ ซองควงนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แหมเจอระเบิดควันผมแน่นอน ต่อด้วยระเบิดนี้ ผมตายเอง
สมน้ำหน้า
ผมตายระเบิดแล้วผมตายเองคนดูอย่าร้องผมกากนะ ทรงเนี้ยวิ่งไปเก็บปืนผมนั่นไง ผมไม่มีปืนแล้วด้วย
ชอบขโมยของคนอื่นเป็นไงล่ะ
ไงครับปืนพกผมก็ลากไปหมดนะครับ
เอาไอ้บอลอยู่ไหนวะ
เฮ้ยคนดูไม่ตายเฮ้ย
ตายเหรอ
ทำไมไม่ตายคนดูเห็นว่าช็อตเมื่อกี้291อะ
เฮือเฮือเฮือ
นี่มันเป็นอะไรอะคนดูเห็นภาพโคตรชัดอะช็อตเมื่อกี้โดนเต็มเต็มคำ
เต็มนะครับทุกคน
ไม่ไหวแล้วเลือกผมจะเล่นห้างลูก คนดู
ว้าวมันฟากอ่ะ
เจ๊นะคนดูกันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่เอาหนึ่งนิ้วให้พ่อเลย คนดูจะบอกว่าผมจะกับผมเล่นปืนอะไรเนี่ย บาร์บีเกอร์เดฮัมจี เดซัมปติไก ห้องใน
อ้าวเฮ้ยหันผิดทางอยู่ไหนวะ อ้าวเฮ้ยมันไหนวะหันผิดทางมาเฮ้ยหันผิดทางทุกคนแอบยิงตรงไหนวะ อ้าวมันมาตรงไหนวะ
คนดูโดนเต็มเต็มคำ
โอ้หันผิดทางอ่ะโอ้โหอะไรวะโอ้ตายแล้ว
57ทุกคนว่าฝีมือพ่อผมพัฒนาไหมครับ คนดูพัฒนาเยอะเลยนะปกติเลย้คืออ่อน
โอ จบเกมครับผม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาจากไทย channel ถึง 1,000 sub เร็วๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า